ครับพบกับผมหมอหยดในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงของผู้ที่เกิดวันอังคารนะครับดวง 19 วันนะครับตั้งแต่วันที่ 21 สิงหาคมถึงวันที่ 8 กันยายนนี้นะครับก็เป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้ใดนะครับคำพยากรณ์ก็จะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ได้ตรงกับดวงของผู้ใดเลยนะครับขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับพิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจ เป็นแนวทางให้กับท่านเท่านั้นก็พอนะครับ อะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งไว้ในคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกการติดตามรับชมขอบคุณทุกการติดตาม ในช่องนะครับและก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้กับผมหมอหยดในทุกรูปแบบนะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับ ก็การเปิดไพ่พยากรณ์ดวงนั้นใช้ไพ่3สำรับนะครับในการเปิดไพ่ ก็เปิดกองละ9ใบ5ใบ5ใบนะครับก็เป็นการสร้างพลังในการขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะครับก็ขอให้ทุกท่านได้รับแต่สิ่งดีๆนะครับ ก็ตื่นมาในทุกๆเช้าก็มีอารมณ์แจ่มใสเบิกบานนะครับเพื่อมีพลังที่ดีมียิ้มมีรักให้กับตัวเองนะครับสร้างพลังบวกๆในการที่จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในแต่ละวันและก็การก้าวไปสู่ความสำเร็จในธุรกิจหน้าที่การงานของท่านด้วยดีและมีความสุขกายสบายใจในทุกๆวันตลอดเวลานะครับก็มาดูนะครับ ชาว วันอังคารนะครับผู้ที่เกิดวันอังคารใน ผู้ที่เกิดวันอังคารในดวง 19 วันนี้นะครับท่านจะเป็นแบบใดบ้างนะครับตั้งแต่วันที่ 21 สิงหาคมถึงวันที่ 8 กันยายนนี้นะครับมาดูในเรื่องของการงานก่อนนะครับว่าชาววันอังคารนั้นการงานจะเป็นไปในทิศทาง ใดนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกกล่าวอะไรให้รู้บ้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้สิ่งอะไรดีๆ กับชาววันอังคารบ้างนะครับในช่วง 19 วันนี้นะครับ ไพ่ใบแรกนะครับอัศวินถือไม้เท้านะครับในช่วงนี้ก็จะเรียกว่ามี พลังในการที่จะเดินหน้าในเรื่องของการงานนะครับรับผิดชอบในเรื่องหน้าที่ของท่านเรียกว่าพร้อมจะตะลุย ในงานของท่านในทุกรูปแบบนะครับไม่กลัวต่อสายลมแสงแดดใดๆนะครับก็พร้อมที่จะฟันฝ่าเดินหน้ากับการลุยก็เรียกว่าช่วงของการมี passion ที่ดีในการที่จะทำงานนะครับก็เรียกว่าในช่วงของการหาเงิน กับสร้างผลงานแบบตัวเป็นเกลียวก็ว่าได้นะครับในช่วงนี้นะครับ ในการที่จะพยายาม เดินหน้าหรือช่วงนี้เป็นช่วงที่บางคนก็จะมีในเรื่องของการเดินทางบ่อย ที่จะเกิดขึ้นนะครับอาจจะเดินทางในต่างจังหวัดต่างพื้นที่หรือคนที่บางทีเคยทำงานอยู่ในห้องแอร์เย็นๆนั่งอยู่กับโต๊ะนะครับก็ช่วง 19 วันนี้ก็จะออกนอกพื้นที่นะครับไปดูในไซต์งานต่างๆนะครับไปเช็คงานตรวจงานบ่อยๆหรือเดินทางไปต่างจังหวัดไปเคลียร์งานไป รับผิดชอบกับงานของท่านที่ไม่ได้นั่งไม่ได้ อยู่กับห้อง ที่เก้าอี้ที่นั่งอยู่ประจำที่บ่อยๆนะครับที่สำหรับบางคนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการเดินทางที่มีเข้ามานะครับก็เป็นช่วงชีพจรลงเท้าก็ว่าได้นะครับสำหรับบางคน ไปจะออกมานะครับ Eight of Wands การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในเรื่องของการงานของท่านหรือธุรกิจของท่านนะครับ หรือคนที่ว่างงานอยู่ก็มีโอกาสที่จะมีงานเข้ามานะครับบางทีก็มีคนหยิบยื่นงาน มาให้กับท่านเป็นโอกาสดีๆนะครับหรือใครไปสมัครงานเอาไว้ นะครับก็มีโอกาสที่จะได้รับคัดเลือกในเรื่องของการที่จะได้มีงานทำนะครับหรือบางคนนั้นก็จะมีการเริ่มต้นกับการที่จะไปเรียนต่อศึกษาต่อเพิ่มเติมความรู้นั่นเองนะครับหรือบางคนในช่วง 19 วันนี้อาจจะมีในเรื่องของการถูกส่งตัวไปดูงาน นะครับที่งาน นอกพื้นที่หรืองานของคนอื่นบริษัทอื่นนะครับเพื่อไปหาแนวทางในเรื่องของการงานหาไอเดียใหม่ๆความคิดใหม่ๆหรือบางคนก็ถูกส่งไปอบรมสัมมนาหรือการจัดสัมมนาในเรื่องของความรู้เชิงวิชาการที่มีเข้ามา ให้กับชาววันอังคารในช่วงนี้นะครับ ก็จะมีการได้พัฒนาในเรื่องของไอเดียใหม่ๆความคิดใหม่ๆมาสร้างสรรค์ให้มีการเริ่มต้นกล่าวดีๆในเรื่องของการงานที่จะมีเข้ามานะครับก็เป็นไปทิศทางที่ดีกับการเริ่มต้นงานที่ดีการ เริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆที่ดีนะครับ Ten of Cups 10 ถ้วยนะครับ ความสำเร็จอุดมสมบูรณ์ก็จะเกิดขึ้นนะครับแรงสนับสนุนจากคนในครอบครัวจากคู่รักก็เป็นทิศทางที่ดี ที่ทำให้การงานนั้นเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับได้รับพลังที่ดีๆหรืองานที่ทำอยู่กับบ้าน นะครับก็เป็นช่วงของการที่ สร้างความมั่นคงสร้างความเติบโตได้ด้วยดีนั่นเองนะครับ หรืองานที่ทำกัน ไม่ได้ทำเพียงลำพังนะครับที่อาจจะทำกันเป็นกลุ่มเป็นทีมต่างๆก็มีความสามัคคีที่ดีนะครับกลมเกลียวกันอบอุ่นต่อกันก็ส่งผลให้ทิศทางของการงานนั้น เดินหน้าไปในทิศทางที่ประสบความสำเร็จได้ด้วยดีในทิศทางที่คู่ควรจะเป็นนะครับ Two of Wands สองไม้เท้าการที่ รอคอยคนที่เข้ามาสนับสนุนในเรื่องของการงานเข้ามาช่วยเหลืองานนะครับ ในการที่จะลงทุนอะไรเพิ่มเติมก็จะรอหุ้นส่วนที่จะเข้ามาร่วม ในการที่จะทำธุรกิจร่วมกันนะครับรอหุ้นส่วนที่ดีจากบางคนก็รอจากต่างถิ่น ต่างพื้นที่ที่จะมีเข้ามาบางคนก็จะรอจากต่างประเทศนะครับที่จะเข้ามาเป็นหุ้นส่วน ในการที่จะทำธุรกิจ ด้วยกันนะครับก็ จะมอง ถึงอนาคตความสำเร็จที่เกิดขึ้นอยู่นะครับแล้วก็ Seven of Swords อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับในเรื่องของการงานนะครับที่มี อะไรปกปกปิดปิดอยู่ได้เช่นกันสำหรับบางคนนะครับการจะร่วมหุ้นลงทุนกับใครหรือการทำงาน ที่บางทีการทำงานที่ประจำอยู่ก็ระมัดระวังนะครับที่บางทีมีผู้ที่ อาจจะแอบอยู่ข้างหลังไม่ประสงค์ดีต่อท่านนะครับที่หวังจะเลื่อยเก้าอี้ก็มีนะครับหรือหวังจะใช้เล่ห์เหลี่ยมในการตักตวงผลประโยชน์ไปจากท่านอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับที่อาจจะมีเข้ามาในช่วงนี้ นะครับในเรื่องของการงาน นะครับ แล้วก็ The Hermit นะครับช่วงนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้การอุปถัมภ์ เป็นแนวทางที่ดีให้คำชี้แนะให้ความรู้ส่งเสริม ในเรื่องของความเข้าใจต่างๆเพื่อให้เดินไปในทิศทางที่ถูกต้องในทิศทางที่ดีนะครับการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็ตามนะครับก็จะได้รับ การสนับสนุนที่ดีหรือการนำความรู้อะไรใหม่ๆเข้ามานะครับเสริมศักยภาพในการที่จะให้การ ดำเนินธุรกิจการงานใหม่ๆของท่านในการเริ่มต้นก็เป็นในทิศทางที่ดี นะครับอาศัยในเรื่องของหลักธรรมะนะครับก็มาบริหาร จัดการในเรื่องของการงานของท่านนั้นให้เดินหน้าไปด้วยความสดใสต่อไปนั่นเองนะครับก็เรียกว่า ความรู้ใหม่ๆความรู้ที่ เรียนรู้ด้วยตัวเองแล้วก็จากคนที่เข้ามาเป็น ให้การช่วยเหลือนะครับก็เป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับ แล้วก็มูลนะครับสถานการณ์ของความอาจจะยังรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างในช่วงนี้นะครับ ว่าอะไรควรอะไรไม่ควรนะครับหรือบางคนก็อาจจะมีบ้างสถานการณ์ของบางอย่างนะครับที่มีความคิดวิตกกังวล กับในเรื่องของการงานนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้อง สร้างอารมณ์ให้เบิกบานนะครับถ้าใครที่ในช่วง19วันนี้ มีอารมณ์ที่ขุ่นมัววิตกกังวลนะครับเพราะฉะนั้นก็ใช้หลักธรรมะนะครับก็มาเป็นตัวนำทางนะครับทำให้จิตใจเราสงบขึ้นนะครับ นำหลักระบบของ หลักธรรมะในการบริหารจัดการงานของท่านมาใช้ก็จะทำให้การงานของท่านนั้นเป็นไปด้วยความคืบหน้าในทิศทางที่ดีต่อไปนะครับเพียงแต่สร้างอารมณ์ให้เกิดความปลอดโปร่ง มีจิตใจที่เบิกบานเกิดขึ้นนั่นเองนะครับก็อาจจะต้องอาศัยหลักธรรมะเข้ามานะครับมา บ่มจิตใจของเราให้คลายความวิตกกังวลนั้นลงนะครับ ก็ต้อง บางคนนั้นก็อาจจะยากนะครับในการที่จะนำความวิตกกังวลออกไปในเมื่อใจมันวิตกกังวลแล้วก็ต้องพยายามนะครับก็จะทำให้เรานั้นเจอกับเส้นทางที่ดีๆนะครับเพียงแต่ อย่าได้มีความขุ่นข้องหมองใจอยู่ในจิตใจเราจะทำให้เราคิดอะไรได้ง่ายคิดอะไรได้โลดแล่นนะครับมองอะไรในอนาคตได้ในระยะยาวมองเห็นการไกลได้ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะบอกว่าคลายวิตกความกังวลออกไปนะครับทำจิตใจให้แจ่มใสเบิกบานให้มีอารมณ์ที่ดีๆอยู่เสมอนะครับก็จะทำให้ ท่านนั้นก้าวไปสู่ความสำเร็จได้ง่ายได้นั่นเองนะครับ แล้วก็ The World นะครับทุกอย่างก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีเกิดความสำเร็จดังที่เราตั้งใจปรารถนานะครับเพราะฉะนั้น อย่าไปใส่ใจในเรื่องของความคิด กังวลใดๆนะครับเพราะฉะนั้นกล้าที่จะทำกล้าที่จะคิดกล้าที่จะดำเนินการนะครับด้วยความมั่นใจสร้างความมั่นใจให้เกิดขึ้นกับตัวเองนะครับแล้วก็จะทำให้ ท่านนั้น การงานก็จะเติบโตต่อไปได้ด้วยดีนะครับธุรกิจก็จะกว้างขวางมากยิ่งขึ้นการที่ท่านมองในระยะไกลในของผลงานหรือธุรกิจของท่านนะครับก็จะทำให้ธุรกิจของท่านนั้น โกไปในระดับอินเตอร์นะครับมีกว้างขวางมากยิ่งขึ้นจากบางทีบางคนอยู่ในวงแคบๆนะครับของธุรกิจของท่าน นั้นนะครับหรืออาจจะเป็นช่วงของท่านที่มีความรู้สึกมีเซนส์ความรู้สึกว่า ช่วงนี้ท่านควรจะต้องพัฒนาต่างๆให้มีความกว้างขวางมากยิ่งขึ้นมีความเติบโตมากยิ่งขึ้นนั่นเองที่โอกาสของธุรกิจการงานของท่านนั้นจะก้าวไปสู่ระดับชาตินะครับก็เป็นทิศทางที่ดีที่จะมีความเติบโตขวางขวางมากยิ่งขึ้นนั่นเอง นะครับก็เป็นทิศทางที่ดีนะครับเพียงแต่ท่านต้องกำจัดอารมณ์ขุ่นมัวออกไปด้วยนะครับ จะทำให้ไม่เป็นปัญหาในเรื่องของการงานการที่จะบริหารจัดการใดๆก็ตามนะครับก็จะเกิดความสำเร็จได้อย่างง่ายดายเข้ามาด้วยความมั่นคงนะครับและก็ไปสู่ความเป็นเสถียรความนิ่งตัวนะครับซึ่งการทำธุรกิจหรือการงานของท่านนะครับในแต่ละวันในแต่ละครั้งการทำธุรกิจนั้นก็ย่อมมีศัตรูนะครับที่อาจจะมีเข้ามานะครับที่อยู่ในรอบด้านหรือคู่แข่งนะครับเรียกว่า คู่แข่งที่เป็นศัตรูสำคัญของเราในเชิงธุรกิจนะครับเมื่อเราอยู่ในสภาวะของความนิ่งตัวนะก็ความคงทนความเป็นเสถียรนะครับก็จะทำให้เรายืนหยัดอยู่ด้วยความมั่นคงนะครับไม่ว่าจะอันตรายจากคู่แข่ง ที่จะเข้ามาหวังที่จะ ทำอันตรายกับท่านในธุรกิจของท่านนั้นอยู่ในสถานะความพ่ายแพ้ก็ไม่สามารถเข้ามาทำได้นะครับเพราะท่านกำชัยชนะไว้แล้วแล้วก็อยู่ด้วยความนิ่งตัวอยู่ความมั่นคงนะครับเพียงแต่ท่านนั้น ต้อง ใช้ความเข้าใจนะครับแล้วก็เรียนรู้ในเรื่องของหลักธรรมะในเรื่องของความสงบร่มเย็นในจิตใจนะครับกำจัดความขุ่น มัวออกไปบางทีในเรื่องของความไม่มั่นใจการคิดกังวลจนมากเกินไปแล้วก็ทำให้เกิดความไม่มั่นใจเกิดขึ้นนะครับในการที่จะดำเนินการงานหรือธุรกิจของท่านก็จะส่งผลเสียได้เช่นกันอันนี้ก็ต้องพยายามสร้างอารมณ์ให้ จิตใจเบิกบานนะครับ ใช้หลักธรรมะเข้ามาใช้ในทุกๆวันนะครับกับการบริหารงานของท่านก็จะคืบหน้าต่อไปด้วยความสดใสสู่ความสำเร็จนะครับแล้วก็ไปสู่ความเป็นเสถียร อย่างมั่นคงนะครับไม่มีศัตรูใดมาเป็นตัวทำลายท่านได้นะครับด้วยความมั่นคงอยู่แล้วนะครับก็เป็นไปในทางที่ดีนะครับในช่วงนี้การงานของชาววันอังคารนะครับ บางคนก็มีการรอหุ้นส่วนที่ดีเข้ามานะครับบางคนก็ การงานที่ทำร่วมกับคนในครอบครัวก็ได้แรงสนับสนุนที่ดีเป็นไปในทางที่ดีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับที่มีเข้ามานะครับแล้วก็การไปอบรมสัมมนาไปดูงานของผู้อื่น ที่เป็นเนื้องานคล้ายๆกับงานของเราเองอาจจะไปศึกษาหาข้อมูลหาไอเดียใหม่ๆเข้ามาพัฒนา หาอะไรที่เป็นแนวคิดใหม่ๆนะครับเข้ามาเสริมสร้างในเรื่องของการงานให้พัฒนาต่อไปได้ด้วยดีนั่นเองนะครับส่วนข้อระมัดระวังในเรื่องของการงานช่วงนี้ก็คือ มีเพียง2เรื่องนะครับก็คือในเรื่องของความคิดวิตกกังวลที่ทำให้ไม่มั่นใจเท่านั้นเองนะครับแล้วก็เรื่องของการที่จะเสียโอกาสเสียผลประโยชน์ นะครับกับคนที่ไม่ประสงค์ดีที่จะจ้องเอารัดเอาเปรียบจึงจะต้องใช้ความระมัดระวังตรวจสอบรอบคอบเป็นพิเศษนั่นเองนะครับจะได้มีความปลอดภัยในเชิงการงานหรือธุรกิจของท่านที่ไม่เสียเปรียบให้กับผู้อื่นไปนะครับนี่ก็คือในเรื่องของการงาน ของชาววันอังคารนะครับที่จะเกิดขึ้น นะครับแต่ก็มาดูในเรื่องของการเงินบ้างนะครับว่าการเงินจะเข้ามาให้กับ ชาววันอังคารมากน้อยแค่ไหนนะครับในช่วง19วันนี้นะครับและก็จะมีความมั่นคงในทิศทางการเงิน ทำอย่างไรให้เงินนั้นใช้ออกไปก็อย่างคุ้มค่านะครับถ้ายังไม่มีจำเป็นต้องใช้ก็ให้อยู่ กับเราอย่างมั่นคงนะครับ แม้เงินที่เพิ่งเข้ามาหรือเงินที่มีอยู่แล้วก็ตามนะครับเป็นการรักษา ไว้ในแบบใดบ้างนะครับ Ten of Pentacles 7เหรียญขอ Seven of Pentacles นะครับขอไป Seven of Pentacles 7เหรียญนะครับการที่จะได้รับผลตอบแทนที่จะเข้ามานะครับจากความสำเร็จของ ธุรกิจการงานของท่านที่ได้ลงทุนลงแรงทำเอาไว้ที่ผ่านมานะครับก็กำลังจะเกิดผลรายรับที่ดีให้เกิดขึ้นอย่างมั่นคงต่อไปนะครับ แล้วก็ Page of Cups เส้นทางใหม่ๆของการเงินที่มีเข้ามานะครับบางคนนั้นก็จะไม่เคยเจอกับเส้นทางใหม่ๆที่จะมีเข้ามาในทิศทางการเงินนะครับก็เงินไหลเวียนเข้ามาอาจจะด้วยเงินตราต่างประเทศที่จะมีเข้ามาในช่วงนี้นะครับกับการที่ธุรกิจของท่านการงานของท่านนั้นไปเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาตินะครับก็จะส่งผลให้ เส้นเงินเส้นทางการเงินที่เงินตราจากต่างประเทศเป็นทิศทางใหม่ๆที่จะหลั่งไหลเข้ามานะครับซึ่งบางทีท่านอาจจะไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะเส้นทางที่ดีๆจะมีเข้ามานะครับและก็เป็นความประหลาดเหมือนปาฏิหาริย์ที่มีเข้ามา ทำให้ท่านรู้สึกสดชื่นเบิกบานในทิศทางการเงินที่ ได้รับนั่นเองนะครับ แล้วก็ชัยชนะที่ดีนะครับที่จะเกิดขึ้นกับความสำเร็จกับการลงทุนลงแรงนะครับ ก็ส่งผลให้รับผลตอบแทนด้วยชัยชนะทุกอย่างนะครับกำอยู่ในกำมือของชาววันอังคารก็เป็นผลที่ดีนะครับ แล้วก็ Ten of Pentacles นะครับการได้รับชัยชนะสู่ความมั่งมีสีสุขเงินเข้ามาจากผลประโยชน์ของการงานที่การบริหารงานที่เป็นไปในทิศทางที่ดีบริหารธุรกิจของท่านเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับโดยความมองผลระยะไกลนะครับตั้งไพ่ จากผลของการลงทุนในอดีตมาการวางแผนที่ดีนะครับวางกลยุทธ์ที่แยบยล ที่มองถึงผลรายรับรายได้ที่จะให้เกิดขึ้นทั้งในปัจจุบันและในอนาคตที่เข้ามาด้วยความ มั่นคงคล่องตัวที่จะสู่ความมั่งมีสีสุขความเป็นราชาถือเหรียญนั่นเองนะครับก็จะเข้ามาด้วยความอุดมสมบูรณ์ มากมายได้ทรัพย์สินเงินทองต่อไปนั่นเองนะครับให้กับเจ้าวัน อังคารนะครับ แล้วก็ The World นะครับขึ้นมาเหมือนกัน กับในไพ่เรื่องของการงานนะครับ The World ขึ้นมาก็เป็นทิศทางที่ดีที่เงินตราเข้ามาเงินจากต่างประเทศนะครับจากการสำเร็จของงานที่ขยายขยับเติบโตไปสู่ระดับชาติหรือการทำธุรกิจร่วมกับคนต่างชาติ นะครับก็เป็นทิศทางที่ดีที่ส่งผลรายได้รายรับเข้ามาเงินตราจากประเทศต่างประเทศนะครับก็ไหลเวียนเข้ามาด้วยความมั่นคงนะครับแต่ในเรื่องของรายจ่ายในช่วงนี้ ก็มีที่จะต้องใช้ต้องจ่ายให้กับชาววันอังคารด้วยเช่นกันนะครับ บางทีก็จ่ายเกี่ยวกับบุตรหลานบริวารนั้นเป็นที่รักของท่านนะครับบางทีท่านก็อาจจะไม่คิดมาก่อนว่ารายจ่ายจะมี ก็อาจจะทำให้ต้องจ่ายออกไปกับ <coughs> ขอไปกับลูกหลานของท่านหันปี บริวารของท่านที่เป็นที่รักที่โปรดปรานนะครับก็จะต้องจ่ายออกไปมากสักนิดแต่ก็ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนใดๆให้เกิดขึ้นกับการเงินของท่านนะครับที่การเงินเข้ามาด้วยความมั่นคง นะครับแล้วก็ความเป็นเดเวิร์นก็ ในเรื่องของใช้จ่ายที่การชำระอะไรลงสำเร็จเสร็จสิ้นในช่วง19วันนี้จะมีเข้ามาได้ด้วยนะครับ กับการชำระบางอย่างที่เป็นงวดงวดที่ต้องส่งเป็นครั้งคราวกับการมีกำหนดระยะเวลาในแต่ละ รายจ่ายนะครับซึ่งเป็นหลักๆก็จะจบสิ้นลงกับบางรายการนะครับแล้วก็เป็นการปิดหนี้ลงแล้วก็สู่ความสำเร็จในการที่จะมีเงินเหลือเก็บเหลือใช้ต่อไปที่เราไม่ต้องนำเงินส่วนนี้มาชำระต่อไปนะครับเพราะว่าจบสิ้นได้เป็นกรรมสิทธิ์ของเราแล้วนะครับในเรื่องสิ่งของต่างๆเรื่องใดก็ตามที่มีการผ่อนส่งชำระกันเป็นงวดงวด นะครับก็จะจบสิ้นลงหรือบางคนก็จะเป็นการกู้หนี้ยืมสินในสถาบันการเงินแล้วก็ส่งเป็นรายเดือนอะไรก็ตามนะครับก็จะเป็นช่วงของงวดสุดท้ายในการที่จะปิดบัญชีลงในช่วง19วันนี้นะครับก็เป็นทิศทางที่ดีนะครับที่การงานธุรกิจนั้นเกิดความสำเร็จสร้างเม็ดเงินเข้ามาเงินจากต่างประเทศก็หลั่งไหลเข้ามานะครับโดยความมั่นคงอุดมสมบูรณ์มั่งมีสีสุขนั่นเองให้กับชาววันอังคารนะครับ และก็การได้รับผลประโยชน์ที่เกิดขึ้น ที่จากอดีตที่ทำมาได้รับผลวันนี้และก็จะมั่นคงต่อไปในอนาคตเป็นระยะยาวพอสมควรนะครับกับการที่จะได้มีรายได้รายรับเข้ามานั่นเองนะครับ ก็เป็นทิศทางที่ดีของการเงินนะครับก็เรื่องรายจ่ายอะไรที่ฟุ่มเฟือยก็ไม่มีอะไรให้เห็นนะครับที่ไพ่ขึ้นมานะครับเพราะอาจจะอยู่ในการรู้จักคุณค่าของทางการเงินมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ทำให้ชาววันอังคารนั้นมีเงินเหลือเก็บเหลือใช้ที่ดีนะครับเมื่อก็ใช้จ่ายอะไรก็มีการคิดพิจารณาอย่างรอบคอบ นะครับอาจจะมีบ้างในเรื่องบางคนที่อาจจะใช้จ่ายกับเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับอาจจะเที่ยวในประเทศนี้หรือบางคนก็ที่มีฐานะดีๆก็ไปท่องเที่ยวในต่างประเทศนะครับแต่ก็เป็นการท่องเที่ยวที่ใช้จ่ายเงินที่เกิดความสุขให้กับตัวเองนะครับก็ไม่ใช่เป็นเรื่องของความฟุ่มเฟือยอะไรนักนะครับอาจจะใช้เป็นเงินก้อนโตสักนิดกับการท่องเที่ยวแต่ละครั้งนะครับแต่ว่านานๆอาจจะเกิดขึ้นสักครั้งหนึ่งไม่ใช่ไปบ่อยในทุกๆวันนะครับก็เป็นทิศทางที่ดีคือจ่ายเงินออกไปแล้วเกิดความภูมิใจมีความสุข กับการที่ได้จ่ายเงินไปแล้วก็ได้สิ่งที่ตอบแทนเข้ามา ก็คือความภาคภูมิใจความสนุกเบิกบานในการท่องเที่ยวให้กับเรานั่นเองนะครับทีนี้ก็มาดูในเรื่องของความรักบ้างนะครับคนที่จะวันอังคารในเรื่องของความรักจะเป็นแบบใดบ้างนะครับช่วง 19 วันนี้นะครับ Two of Swords 2 ดาบนะครับ ในเรื่องของการคิดย้อนแย้งอยู่ของคนโสดนะครับในการที่จะมีรักหรือไม่มีรักยังตัดสินใจอะไรไม่ได้นะครับ แต่ตัดสินใจอะไรไม่ได้ก็อยู่แบบโสดๆต่อไปนั่นแหละครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์บางทีก็ในเรื่องบางเรื่อง นะครับที่เรามองเห็นไม่กระจ่างเป็นเรื่องจุกจุกจิกจิกนะครับเป็นเรื่องอาจจะจินตนาการขึ้นมาเองในความคิดนะครับไม่ได้พบไม่ได้เจอไม่ได้เห็นเรื่องของเป็นจริง นะครับแต่ก็เก็บมาคิดเป็นตุเป็นตะ เองคิดเองนะครับก็จะเข้ามา คุยมาพูดในความรักความสัมพันธ์และก็เป็นปัญหาได้เช่นกันเรียกว่าเรื่องไม่เป็นเรื่องนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับในความรักความ สัมพันธ์นะครับที่ ชาว วันอังคารนะครับที่ต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่า หลายคนนะครับที่บางทีเก็บเรื่องจุกจุกจิกจิกเข้ามาสร้างในความรักความสัมพันธ์ให้เป็นปัญหานะครับ ก็ทำให้ความรักนั้นในแต่ละวันไม่มีความสุขอันนี้ก็ต้องปล่อยวางบ้างนะครับเพื่อให้ความรักความสัมพันธ์นั้นของคู่รักเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับก็ต้องเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องก็ไม่เก็บมาใส่ใจในแต่ละวันนะครับ แล้วก็ Queen of Swords นะครับราชินี ถือดาบนะครับคนที่โสดอยู่ก็ยัง ไม่ค่อยเปิดเส้นทางเท่าไหร่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับกับการที่ยังคิดย้อนแย้งอยู่ นะครับกับความรักความสัมพันธ์มีดีหรือไม่ดีนะครับหรือบางคนก็ยังตั้งอีโก้สูงแต่ก็ไม่ได้ปิดแน่นหนาอะไรนะครับในความรักความสัมพันธ์ก็ยังยืดหยุ่นเปิดช่องโหว่ให้ด้วยนะครับถ้าใครที่เข้ามาในทิศทางที่ดีก็จะเกิดความรักความสัมพันธ์ได้เช่นกันนะครับบางคนนั้นก็อาจจะได้รัก อาการรักดีๆที่มีเข้ามาไกลหยิบยื่นเข้ามาให้ในช่วงนี้นะครับหรือบางทีก็จะเดินทางไปมอบพบกับใครสักคนหนึ่งมอบความรู้สึกดีๆกับความรักที่โรแมนติกรักที่จะให้ความอบอุ่นต่อไปที่อาจจะเกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์นะครับก็เป็นรักที่ดีๆที่จะมอบให้หรือได้รับมาในช่วงนี้ที่จะมีเข้ามานะครับอัศวินถือถ้วยนะครับ แล้วก็ Four of Cups 4ถ้วยอันนี้ก็ต้องระวังนะครับบางคนในความรักความสัมพันธ์ ที่ปรารถนาโดยเฉพาะคนโสดนะครับที่ หวังที่จะคว้ารักที่บางทีอยู่ไกลเกินเอื้อมรักที่คว้าไม่ถึงรักที่เป็นไปไม่ได้ นะครับที่บางทีมีมากมายเข้ามาล่อตาล่อใจนะครับ มาเป็นสิ่งที่เย้ายวนให้เกิดความปรารถนาขึ้นนะครับแต่ก็ไม่สามารถที่จะคว้า อะไรมาได้นะครับเรียกว่าแต่จะคว้าก็คว้าน้ำเหลวตั้งนั้นนะครับก็อาจจะไปจดจ่อโฟกัสอยู่กับตรงนั้นนะครับแล้วก็อาจจะไปลืมใส่ใจกับรักที่ดีๆบางทีก็อยู่ตรงปลายจมูกของเราเองนะครับที่อาจจะมองไม่เห็นนะครับหรืออาจจะ เหมือนกับ ขนคิ้วเราที่อยู่เหนือตาเรานะครับอยู่ใกล้ตาที่สุดแต่ก็มองไม่เห็นก็มองข้ามไปก็ได้นะครับกับรักที่ดีๆบางทีที่จะถูกหยิบยื่นมาให้นะครับแต่ก็มองข้ามออกไป ก็เลยไม่มีโอกาสที่จะมีความรักความสัมพันธ์นั้นก็ดูดีๆนะครับบางทีคนโสดนะครับบางทีก็ไปจดไปจ่ออยู่กับรักที่ไม่เกิดผลประโยชน์อะไรแล้วก็ไปทุ่มเทกับตรงนั้นมากเกินไปนะครับแล้วก็ไม่สมหวัง ก็ทำให้เกิดอารมณ์ขุ่นมัวเกิดขึ้นได้เกิดความเบื่อเบื่อในความรักความสัมพันธ์ได้นะครับทั้งที่รักที่ดีๆก็บางทีก็มีมาหยิบยื่นให้อยู่ตรงหน้านั่นเองนะครับในจารีออดนะครับ บางคนก็มีเรื่องของการเดินทางในความรักความสัมพันธ์นะครับที่ อาจจะไปเจอกับชาวต่างถิ่นต่างแดนเกิดขึ้นนะครับในความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้ก็ทำให้เกิดความรักความสัมพันธ์กับชาวต่างชาติเกิดขึ้นก็ได้สำหรับบางคนนะครับและก็อาจจะเป็นรักที่เกิดขึ้นแล้วก็เป็นรักของระยะต่างไกลนะครับที่อาจจะเป็นปัญหาในความรักความสัมพันธ์แต่ถ้าไม่ย่อท้อนะครับสู้นะครับพร้อมที่จะเดินลุยนะครับก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นไปสู่ความสำเร็จได้เช่นกันให้กับชาววันอังคาร นะครับในช่วงที่ 19 วันนี้นะครับที่ความรักดีๆที่จะเกิดขึ้นนะครับก็เป็นทิศทางที่ดีนะครับเพียงแต่ไม่ย่อท้อนะครับที่ความรักจะเกิดขึ้นให้กับเจ้า วันจันทร์วันอังคารนะครับขอไปเจ้าวันอังคารนะครับที่จะเกิดขึ้นความรักความสัมพันธ์ ในช่วง 19 วันนี้นะครับ พบกับชาวต่างชาติที่จะมีเข้ามานะครับ ก็เป็นโอกาสดีๆนะครับส่วนคนที่ยังลังเลอยู่ก็ยังไม่เกิดความรักความสัมพันธ์ขึ้นนะครับ ส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในช่วงนี้นะครับ ก็ อาจจะต้องระมัดระวังด้วยนะครับกับการสร้างสถานการณ์ของความ เบื่อหน่ายที่จะเกิดขึ้นกับความรักความสัมพันธ์นะครับโดยเฉพาะในเรื่องที่กล่าวมาแล้วนะครับในเรื่องของการที่เก็บเรื่องบางเรื่องเข้ามาที่ไม่เป็นเรื่องนะครับที่เข้ามาทำให้เป็นปัญหาจุกจิกในความรักความสัมพันธ์นะครับ แล้วก็ทำให้เกิดความเบื่อหน่ายในความรักความสัมพันธ์ของคู่รักเกิดขึ้นได้เช่นกันอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับเพราะฉะนั้นอะไรที่มันเป็นปัญหาที่ สร้างความจุกจิกให้เกิดขึ้นก็พยายามเคลียร์นะครับเคลียร์ให้มันออกไปนะครับในความรักความสัมพันธ์ก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นเป็นความรู้สึกที่ดีๆที่จะมีความโรแมนติกต่อไปนะครับถ้าเราไม่เก็บเรื่องยุ่มยุ่มยิ้มยิ้มเข้ามาเกี่ยวข้องในความรักความสัมพันธ์นะครับก็จะทำให้เกิดความรู้สึกที่ดีๆเข้ามาในคู่รักคู่สัมพันธ์นั่นเองนะครับ บางคู่นั้นอาจจะช่วง 19 วันนี้อาจจะต้องมีการห่างเหินในความรักความสัมพันธ์เกิดขึ้นได้นะครับที่อาจจะต้องมีการแยกกันอยู่สักพักหนึ่งนะครับด้วยภาระหน้าที่ที่มีเข้ามานะครับที่ทำให้คู่รักคู่สัมพันธ์บางคู่นั้นต้องอยู่ในช่วงของอาจจะทำให้เกิดความเหงาหงอยเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับแต่ก็ เป็นแค่เพียงภาระหน้าที่ที่ต้องไปรับผิดชอบเท่านั้นเองนะครับไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องของการ เปลี่ยนแปลงในเรื่องของการแบ่งสรรปันใจอะไรนะครับแต่เป็นเรื่องของภาระหน้าที่ ที่ต้องไปรับผิดชอบต่างถิ่นต่างแดนที่ทำให้ต้องเหินห่างกันนะครับ ส่วนคู่ที่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันก็จะมีความสุขความโรแมนติกที่ดีนะครับในช่วงนี้มอบความรู้สึกที่ดีๆที่อบอุ่นเข้าหากันก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้น เป็นไปในทิศทางที่ดีที่อบอุ่นนะครับรักที่โรแมนติกนะครับที่ต้องระมัดระวังก็คือคู่รักที่ ชอบเก็บเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องเข้ามาให้เป็นปัญหาในความรักความสัมพันธ์เท่านั้นเองนะครับที่จะทำให้ความรักนั้นเกิดความรู้สึก เบื่อหน่ายในความรักความสัมพันธ์ได้นะครับก็ต้องระมัดระวังนะครับก็จัดออกไปนะครับอะไรที่เรารู้ว่าเป็นปัญหาในความรักความสัมพันธ์ ก็เคลียร์ออกไปนะครับจะได้มีความปลอดโปร่งในความรักความสัมพันธ์นั่นเองนะครับและก็นี่ก็คือในเรื่องของ การงานการเงินและก็ความรักของ ชาววันอังคารนะครับผู้ที่เกิดวันอังคารนะครับดวง 19 วันตั้งแต่วันที่ 21 สิงหาคมนี้จนถึงวันที่ 8 กันยายนนะครับก็โดยประมาณนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกชาววันอังคารนะครับก็ขอให้มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ